โอเคครับผมก็สำหรับกิจกรรมนะผมในค่ำคืนนี้นะผมก็จะมีกิจกรรมนี้เลยครับผมเป็นดีเจชายหาดนะครับผมบริการแดนมังกรนะครับผมก็นะครับผมจะเป็นแบบไหนนะผมก็สามารถแยกชิ้นส่วนได้นะทุกคน ก็จะเป็นแบบไหนนะผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะ ไป โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมพี่น้องทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave TV เช่นเคยนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมเราอยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะทุกคนก็นะผมซึ่งวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมเป็นกิจกรรมนะครับผมที่ได้เห็นหน้าคลิปตั้งแต่ตะกี้แล้วใช่ไหมทุกคนโอเคครับผมก่อนจะไปดูนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปของพี่ต่อไปด้วยนะครับทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนี้แล้วผมดีเจชายหาดบริการแดนมังกรนะครับผมก็กิจกรรมนี้นะผมสามารถนะผมแยกชิ้นส่วนได้นะผมมีกิจกรรมนี้นะผมจะเป็นชุดเก่าแล้วก็มีชุดใหม่ด้วยนะทุกคนนะฮะกิจกรรมนี้ผมจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 4 ตุลาคมนะผมก็อยู่ โอ้ยเกือบครึ่งเดือนนะ ไม่ครึ่งเดือน10 กว่าวันนะทุกคนประมาณนั้นนะทุกคนเล่น 5 ครั้งนะผมจาก75เพชรเหลือ40เพชรนะทุกคนก็เฉพาะครั้งแรกนะทุกคนฝากกดเข้าไปดูเลยครับ โอเคผมก็นี่ครับผมจะมาในรูปแบบLucky Royale นะครับผม ก็สามารถที่จะ ได้นะครับผมได้ชุดก่อนนะครับผมที่จะไปแลกได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดไม่ได้ชุดนะครับผมก็จะนำสามารถนะครับผมที่จะเอาใบ โทเค็นนี้นะผมไปแลกได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ สำหรับชุดใหม่นะผมก็จะเป็น120โทเค็นนะผมแล้วก็อันนี้เป็นเซตนักสู้แดนมังกรนะผม100โทเค็นนะครับส่วนเซตผู้หญิงนี้นะผมจะ90โทเค็นนะทุกคนนี่ฮะ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็จะมีขายแยกด้วยเนี่ยผมก็สำหรับสาวๆนะก็ชอบหัวนี้นะทุกคนหัวจินตรานั่นเองนะผม50โทเค็นนะทุกคนเสื้อ30เนี่ยผมก็ตามนี้เลยนี่ครับทุกคน นะฮะนี่เอ้ยเดี๋ยวชุดใหม่มันใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงด้วยทุกคน เฮ้ยอย่างตึงอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะตอนนี้นะผมพี่มีอยู่ 4,253 เพชรนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูนะพี่จะได้เท่าไหร่นะครับผม พี่จะหมดไปเท่าไหร่นะพี่น่าจะเหมาหมดนะทุกคน น่าจะเหมาหมดนะถ้าเกิดพอเนาะโอเคจัดเลยครับทุกคน ไปฮะ ปึ้ง มาดูนะจะได้อะไรบ้างครับผม ปึ้ง โอเคได้โทเค็นมาแล้วครับผมกี่อันน่ะ7อันนะทุกคนไปฮะ ปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้งโอเค ก็ถ้าเหมาหมดมันต้องใช้กี่โทเค็นน่ะ120นะครับผม100ก็เป็น220 220บวก90นะครับผมก็จะ310โทเค็นนะทุกคน อ่ะ อันนี้เป็นโปรไฟล์กับอันนี้ด้วยนะทุกคน310โทเค็นโอเคจัดครับ <coughs> มาครับตอนนี้ โอเค ได้มา28แล้วทุกคน28โทเค็นแล้วนะครับ28โทเค็น35โทเค็นครับ35โทเค็นแล้วฮะ เฮ้ยพี่ไม่มีดวงหรือยังไงวะทุกคน42โทเค็นครับ ต่อฮะ ครับ55โทเค็นนะผมก็ถ้าเกิด ผู้สาวนะครับผมอยากได้ไอชุดจินตลาใช่ไหมก็หมดไปประมาณ กี่เพชรอ่ะ400เพชรนะผมประมาณ400-500เพชรนะครับ400กว่าเพชรประมาณนั้นนะครับได้ชุดหัวจินตลาแล้วนะทุกคน500กว่าเพชรก็ได้แล้วทุกคน ไปครับ300กว่าโทเค็น310โทเค็นครับ มาฮะนี่ตอนนี้72โทเค็นแล้วผม ปึ้งโอ้โห เกลือครับผม ปึ้ง เดี๋ยวนะได้ชุดอะไรได้ชุดอะไรอ๋อได้แบนเนอร์ครับ ได้อะไรอีก ชุดอะไร โอ้รองเท้าซันเซ็ต โอ้ยรองเท้าอันนี้นะทุกคน โอ้ยสาดีใจครับทุกคนนะได้89อันแล้วเอ้ยมีสีม่วงด้วย นะครับมาเป็นเซตไหม มาเป็นเซตไหม มาเป็นเซตไหม โอ้ได้ โปรไฟล์ครับผม นะฮะ โอ้พี่ว่าน่าจะไม่ได้เหมาแล้วดูแล้วนะ ได้ชุดอะไรครับผม อ๋อได้หน้ากากครับผมหน้ากากของผู้หญิงนะ รองเท้านักสู้แดนมังกรนะผม โอเค109อันแล้วนะทุกคน ไปฮะ ไปครับทุกคนฮะ ไปครับไป คือเราจะเหมาหมดอ่ะ มาดูนะว่าหมดจะหมดสักเท่าไหร่ครับ ได้อะไรครับ ได้แว่นตานักสู้แดนมังกรครับผม แว่นตาฮะ ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ได้อะไรแล้วบ้าง ตอนนี้ได้มา132แล้วนะทุกคน ก็นะครับผม ยังนะยังไม่ได้ครับผม ต้องไปต่อครับผม ไปต่อครับเอาได้สีม่วงมาอีกแล้วทุกคน สีม่วงมาอีกแล้วครับยังไง ได้เป็นเซตไหม ได้แว่นตาซ้ำนะทุกคน มีสีม่วงไหมครับมีสีม่วงไหม ไม่มีครับผม ไม่มีฮะ โอเค ไปเรื่อยๆครับผม เกลือจัดๆเลยทุกคน จะว่าไปก็เกลือเหมือนกันนะทุกคนเอาจริงๆอ่ะ โห โหเอาเรื่องดีทุกคน220นะทุกคน220อ่ะอันนี้มีแล้วอันนี้มีแล้วโอเค ไปครับทุกคน แอบเกลืออยู่นะทุกคน เกลืออยู่นะใครดวงดีแต่ใครดวงดีก็ถือว่าดวงดีเลยอ่ะมีแล้วนะทุกคน คือใครดวงดีก็โอ้โห ก็ยอมรับอ่ะทุกคน พี่เอ้ยได้20ทุกคน เนี่ย โอเคนี่ครับ220นะทุกคน ไปฮะ220ครับ ขอสักหน่อยเถอะนะ โอ้โห ทุกคน อะไรจะเกลือขนาดนั้นวะจริง ห้ามจริงๆเลย นะครับ พี่ดาว3ชุดครับ คือเกลือมากเกลือมากเกลือมากจริงๆนะครับ เกลือมากจริงๆครับ50 อันนะทุกคน โอเคได้มา230กว่าอันแล้วทุกคน โอเค 2,500อ่ะเดี๋ยวเราให้มาเหลือ2,200นะทุกคนก็ โอเค นะฮะ 265ครับ2253โอเค ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ตอนนี้ขาดอีกประมาณ30ป่ะ เสีย30กว่าอันนะทุกคน ก็ ประมาณนั้น เหมาเลยครับเดี๋ยวเหมาเลยครับ จัดเลยฮะ เข้ามาครับผมครับ โอเค เป็นโทเค็นล้วนครับผมไม่มี อะไรผสมฮะ ไปฮะทุกคน เพิ่ม เหมาเลย แล้ววันนี้ ครับ โอเคน่าจะอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับผม310เป๊ะๆเลยทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ไปแลกเลยนะผม310อันนะทุกคน แลกครับผม มา ชุดนี้ครับผมไปฮะ ได้มาแล้วครับสำหรับชุดนี้ครับผม นี่ โอเค ชุดแดงมังกรนะผม ไปฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวจะไปใส่ให้ดูทั้ง3ชุดเลยนะทุกคน ว่าแต่งยังไงดีอะไรยังไงดี นี่ฮะ ชุดแดงมังกรครับผม ทรงผมจินตรานะครับ แกพี่แรกมาหมดแล้วทุกคนก็ได้มาหมดแล้วนะผม นี่ฮะได้มาหมดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับผมทุกคน หมดไปทั้งสิ้นเท่าไหร่เนี่ยโอ้หมดก็เฮ้ย ถ้าถามว่า3ชุดมันหมด มันก็หมดไม่เยอะนะพี่ว่านะ โอเค เดี๋ยวลองไปใส่ดูนะครับทุกคน ชุดแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวไปใส่ชุดแดนมังกรก่อนนะครับ โอเคใส่ชุดนี้ก่อน นะ นักเดนมังกรนะผมก็จะมี มีหัวนะครับ มีหัวมีแล้วมีแว่นนะครับ แล้วก็มีเสื้อเนาะนี่ครับ มีเสื้อมีรองเท้านะทุกคนมี5ชิ้นนะทุกคนส่วนใหญ่นะผมที่พี่เห็นนะเขาจะไม่ใส่เสื้อเนาะ นี่ครับจะเป็นแบบนี้มากกว่าแล้วก็ ทรงผมก็เป็นทรงผมอื่น ก็หน้ากากไฟ นี่นะครับผมส่วน ใหญ่จะเป็น
Time to slice and dice.
แบบนี้ เนาะ สำหรับชุดแดนมังกรเนี่ยครับผม ที่เห็นใส่ๆกันเนาะ ก็จะเป็นหมวกองหมวกเอฟอะไรก็ว่าไปนะทุกคน แล้วก็นี่ครับผมสำหรับชุดใหม่เนาะ ชุดใหม่แต่งแบบไหนดีชุดใหม่ใส่ได้ทั้ง
Time to slice and dice.
ผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะครับทุกคน กางเกงก็เท่นะเอาจริงไม่ต้องใส่รองเท้า กางเกงก็เท่ครับผม นี่เอาตึงดีเอาตึงเลยดิ ก็ดูไปเว้ย ตึง
Time to slice and dice.
เย็ดแล้วยังตึงไง แค่นั้นแหละอกเอฟเนี่ย
Time to slice and dice.
เจ๋ โคตรเท่ทุกคน ผู้หญิงก็ใส่ได้นะทุกคน เอาเรื่องครับผมไป ผู้หญิงครับผม ก็เดี๋ยวไปใส่ดูนะครับผมเดี๋ยวพี่ไปใส่ดู มันจะมีชุดเซต หัวจินตรานี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวจินตราก่อน ครับนี่ ชุดนี้ครับ ผม
We all deserve the truth.
นี่ฮะ ส่วนใหญ่คนจะใช้แค่หัวเนาะ หน้ากากไม่น่าจะใส่กัน นะครับ หน้ากากก็นี่ครับหน้ากากไฟครับผม แล้วก็เสื้ออาจจะเป็นเสื้ออื่นนะทุกคน พี่ก็ไม่ค่อยจะแต่งตัวชุดผู้หญิงแล้วด้วย แน่นอนเราเป็นรองเท้าหมีกันอยู่แล้วนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้เนาะหัวจินตรานะครับ พี่ก็ไม่เคยแต่งนะทีหัวจินตรา นะครับ โอเคเดี๋ยวไปใส่ชุดใหม่ดูนะครับเดี๋ยวไปใส่ชุดใหม่ให้ดูเนาะ หาดูก่อนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนสีส้มสีม่วง สีม่วงมาทุกคนนี่ครับอยู่นี่ เป็นผู้หญิงผู้หญิงก็จะเป็นแบบ ผมสั้นแมนๆหน่อยเยอะแยะ ก็ตึงเลยดิ ก็จะประมาณนี้หรือเปล่านะครับมีไม่แน่ใจว่า เขาจะแต่งกันยังไงเนาะ หน้ากากก็ต้องเป็นหน้ากากไฟแหละ นะครับ
We all deserve the truth.
พี่ก็แต่งไม่เป็นด้วยสิทุกคนก็ แต่งแบบไหนนะผมก็บอกได้นะทุกคน นี่อย่างตึงนะทุกคน ชุดก็เยอะนะครับผม ชุดผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงมันแต่งได้เยอะมากนะทุกคน พี่ก็ไม่มีศิลปกรรม ศิลป์ในการแต่งสักเท่าไหร่เนี่ยผมในการแต่ง ชุดเนาะนี่อย่างตึงอ่ะ เจ็ด
We all deserve the truth.
ตึงอ่ะทุกคน โอ้โห หัวไปใส่หัว ไม่หัวนี่หัว มันมีหัวอะไรวะ ไอหัวที่มันเพิ่งมาเนี่ย ไปดูแป๊บแล้วทุกคนนี่ฮะ เชดอย่างสวย
We all deserve the truth.
อย่างเท่อะทุกคน โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคน
We all deserve the truth.
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนอ๋อพี่หมดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวลบก่อนนะครับ1963นะครับผม หมดไป 2,290 เพชรนะทุกคนก็คือเหมาหมดตู้นะครับผม 2,290 เพชรครับผมตามนะทุกคนโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ